สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับเองครับบอสเล่นสไลเดอร์ครับ
ครับ ครับ วันนี้พาบอสมาเล่นสไลเดอร์ครับ ที่ตลาด พิริยะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ เล่นสไลเดอร์ครับ มาแล้วครับ มาโผล่ว้าว มาโผล่ตรงนี้ครับ โอ้ สนุกไหมล่ะ ครับผม โอ้ โอ้ ว้าว อันนี้ลื่นดีจังเลย ครับ ครับ นี้ไปตรงนู้นนะครับ ไปตรงนู้นครับ เอายังไม่เห็นโผล่ เอา อ้าวไปโผล่ตรงนั้นครับ โอ้โหไปโผล่ตรงนั้น มาตรงนี้บ้าง มา นี่ครับ อ๋อ บัดบายบายเพื่อนๆแบบดีเพื่อนๆก่อน เออ ครับ รถจะสไลด์แล้ว ว้าว โอ้โหครับ วิ่งใหญ่เลย เออ ไปทางไหน ไปทางนู้นเหรอ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ รอดห่วง รอดห่วงแล้ว อ้าวเป็นมนุษย์ต่างดาวโผล่ขึ้นมา มาทางนี้ เออ ครับ ว้าว สไลเดอร์ อ๋อ นี่ครับบรรยากาศตลาด ประดับประดาไฟสวยมากครับ นี่ครับ ตลาด พิริยะ ครับ ครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้เลยครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ ติดถนนครับ ว้าว นี่นี่ ลงทางไหน ลงทางนู้น ว้าว อ้าวเล่นอย่างอื่นมั่งนู่นไปเล่นม้าด้วย ครับ อันนี้มาเล่น มาเล่นม้าครับ ม้า อันนี้ครับม้าโยกครับ มีม้าโยกด้วยนะครับ นี่ พอด้วย พอเล่น <laughs> เออ สูงมากครับ สูงมากครับ โอ้ยครับ เออ เอา ไปสไลเดอร์อีกแล้ว นี่ไปทางไหน
ไปทางนี้ แล้วใครไปบอกว่ากันแน่เนี่ย
<laughs>
โอ้ยอยู่ข้างบนนี้เลยว่ะ
โอ้
โอ้ยอย่างสูงอะพ่อ
สูงไหมสูงเลยแหละ โอ้
ไปได้แล้วนะ
สไลด์เลย ว้าวโอ้
แกมันไปต่อ
ถ้าทางจะชอบนะครับเพื่อนๆ เออ บอสไม่ค่อยได้มาเล่นที่ตลาดนี่ครับ ครับ เลยว้าว <laughs> เออ สนุกจริงๆ ถ้าทางจะชอบนะหลายรอบ ไหน ตรงนี้เหรอ
ใช่
อ้าว มาเลยจะถ่ายตรงนี้ นี่นะครับเพื่อนๆบอสจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ครับว้าว เออว้าว <laughs> สนุกสนานเฮฮาครับ ใคร อยากมาก็มาได้นะครับถ้าอยู่ใกล้แถวนี้ครับ ครับตลาดสดพิริยะนะครับค้าปลีกค้าส่งครับ เปิด เอ่อ อยู่ที่ถนนครับ เอ่อถนน ท่าเรือแหลมฉบังครับ ครับจาก ครับสามหนึ่งครับไปไปท่าเรือแหลมฉบังครับ ไปเที่ยวได้ครับ ก็มาจับจ่ายใช้สอยด้วย เอา ทำไมไม่ลงมาล่ะขึ้นไปทำไม เขาก็ลงมาข้างล่าง แล้วปีนขึ้นไปทำไมก็ลงมาข้างล่าง เออแล้วรองเท้าไม่ใช้
เอ้า ก็มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
เออ ใส่รองเท้าก่อน แหม อะไรเนี่ย เอาเอารองเท้าลงมาแล้วครับ เออ <laughs> เอารองเท้าลงมาก่อนคนครับ
ที่รองเท้าอ่ะ
เออ
ลื่นอ่ะ
เออก็ลื่น ก็ต้องขึ้นบันได อืม โผล่ไปเลยครับ อ้าวโผล่มาอีกแล้ว ครับ โอเค โอเค มาแล้วครับมาแล้วสไลเดอร์ครับ เออมาลงสไลเดอร์
ก็สูงอ่ะ
เออมา ว้าว เอา เอาเห็นแต่ขาว้าว มาเราไปตรงนู้นกันตรงแมวด้วยมา มานู่นนู่น ตรงแมวนู่นน่ะ ไปตรงแมวนู่น ไปตรงแมวไหม เอาลงมานี่ก่อนลงมานี่ก่อน สไลด์ลงมาเลย
มาเลยเหรอ
ใช่ ลงมาปื้อว้าวเก็บตูด <laughs> ตูดกระแทก
เลยพ่อเป่าให้หน่อย
อ่ะ เป่าเป่าบอกปุ๊บปุ้งปุ้งทางนู้นไปนู่นป่ะไปถ่ายรูปกับแมวป่ะ ไปไหม
ไม่ถ่ายอ่ะ
ไม่ถ่ายเหรอ อ๋อนิ้วขึ้นไม่ได้ต้องไปขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้น
อันนู้นนะ
ครับ
แล้วอะไรไม่ได้อ่ะ
อ๋อท่าทางจะชอบสไลเดอร์ครับ นี่ครับมาแล้วครับโผล่มาแล้ว ว้าว เออ ไฟสวยครับประดับประดา ว้าว ใครสนใจครับพาลูกพาหลานมาเที่ยวได้นะครับ ตลาดสดพิริยะครับ เอา ระวังหน่อย เออ ว้าว น่าสนุก ครับ และขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ เอ้าเมื่อยแล้ว อ้าวนึกว่าเมื่อยแล้ว ได้ทำอะไรคานขึ้นแล้ว <laughs> ดูสิครับ โอ้ไปโผล่ตัวนั้นอีกแล้ว ใส่รองเท้าดีๆ จะได้ไม่หลุด
ไปนะ
ฮะ
นั่งรองเท้าขึ้นไป
เอา รองเท้าลื่นเหรอ รองเท้าลื่น แล้วคนลื่น คนลื่นตาม ว้าว รองเท้าลื่นก่อน คนลื่นตาม เอาใส่ให้ถูกข้างด้วย รองเท้า รองเท้าใส่ให้ถูกข้าง ใส่ไม่ถูก สลับก่อน สลับ เออ อืม เอาบอกเพื่อนๆก่อน
บอกด้วยอะไร
เออ บอกว่า เออ เพื่อนๆ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
กดติดตามกดไลค์ให้เลยครับอาชีพนี้จะกดติดตามกดไลค์ให้ครับ
บ๊ายบา
จะมาแพ้ครับ
ย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายให้มาแพ้ครับ
อ่า